ก้องธรณีครับ
ก้องธรณี
ยกสี่เป็นไงบ้าง
อ่า
ยกสี่
ยกสี่เรามาเสียจังหวะถอยนิดเดียวครับพี่เขาเดินคุมเกมมาแล้วเสียจังหวะถอยนิดเดียวครับเราพลาดครับ
เราคิดว่าห้ายกเนี่ยเราได้ยกไหนบ้างเอา
ก็ได้ยกเนี่ยครับยกสามกับยกห้าแล้วก็
ยกไหน ยกสามกับยกห้าออได้สองยก
ช่วง 1-2เลยเขาก็คุมไปเรื่อยครับพี่ครับ
หนึ่งสองคุมยกสามนี่ได้ยกห้าได้ยกสี่เสีย
เสียถอยนิดเดียวครับเรามาคุมนิดเดียวครับ
เสียไปยกนิดเดียวครับ
ถามนิดนึงไงตอนที่รวมคะแนนเนี่ยคะแนนแรก48ต่อ48ตอนนั้นตกใจไหม
ตกใจมากครับ
ตกใจมากเราคิดว่าจริงๆคะแนนต้องเป็นยังไง
ต้อง49ครับ
อ๋อเราต้อง49อ้าวแล้วคะแนนที่สองออกมา48ต่อ48ตอนนั้นตกใจอีกไหม
ตกใจมากกว่าเดิมครับ
ตกใจอีกมันคะแนนต้องเป็นยังไง
ก็น่าให้เรา
เป็น 49ใช่ไหมแล้วคะแนนที่สาม
ชนะครับ ครับ
แต่คะแนนที่สามนี่ผมช็อกเลย
เนี่ย ปรากฏว่า
แพ้เสียงหนึ่งเลยครับ
แพ้เสียตอนนั้นเราตกใจไหม
แพ้เสียงหนึ่งด้วย 49 18
ตกใจมากครับ
ตกใจเพราะอะไร
เราแพ้ด้วยครับเสียงหนึ่งครับ
เราแพ้เลยครับ
ที่จริงก็นี่เราคิดว่าเราน่าจะ
ชนะสามเสียงนะครับ
ชนะทั้งสามเสียงเลยเหรอ
ครับ
เมื่อกี้บนล็อกอัดฉีดมาเท่าไหร่
บนล็อกหัวหน้าบอกว่า80,000ครับ
แล้วก็ท่านได้แชมป์อีกก็ได้50,000
อีก50,000ของพายทีวี
พลาดไป 130,000เลยเนาะ
แล้วก็ไอ้ตาของไอ้ทนายชยะด้วยครับ50,000 แล้วก็ได้แชมป์อีกทนาย
530,000 เป็นฮะ เฮ้ยเป็น
เป็น 180,000เนาะ
180,000
180,000
พลาดไป
ค่าตัวอีกแล้วก็นายหัวอีกครับนายหัวอีกประมาณ20,000ครับรวมกัน
เป็น
ก็200,000พลาด
200,000 ครับ
200,000
ไปไม่รวมค่าตัวเนาะ
พลาดเงิน 200,000 ไม่รวมค่าตัวครับ
รวมค่าตัวอีกเกือบ300,000เลยวันนี้ เราทำเงินหายไป300,000เกือบ300,000คาใจไหมเอาสมมติว่าเสี่ยโบ๊ทอยากให้ชกกันใหม่เนี่ย
สวัสดี FC ทุกคนครับ
ชกครับ
พร้อมชก
ครับ
พิกัดนี้นะ
ครับพิกัดนี้ครับครับ
น้ำหนักนี้นะ โอ้ยวันนี้ มีอะไรบอก
เสียดายมากครับ
มีอะไรบอก
ขอโทษทุกกำลังใจครับ
มีอะไรฝากถึงกรรมการไหมล่ะเอาเพราะว่าเราคาใจคะแนนทั้งสามหรือไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่านทำหน้าที่ดีสุดแล้วครับท่านทำหน้าที่ดีสุดแล้วครับไม่โวยวายครับไม่โวยวายครับทำหน้าที่
กรรมการก็ทำหน้าที่ได้ดีสุดแล้วอ้าว
หน้าที่ใครหน้าที่มันเรามีหน้าที่ชกให้เต็มที่ครับเสมอไม่เป็นไรครับแต่ตก
เอาใหม่หัวครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ผมเอาถามน้องก่อนช่วงที่รวมคะแนนตอนนั้นเรามั่นใจยังไงครับ
ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ
ไม่มั่นใจเพราะอะไร
สูสีครับ
อ๋อคือมวยสูสีนี่เราก็คือมัน50-50แล้วใช่ไหม คะแนนแรกออกมาเนี่ยพอใจไหม48ต่อ48
ไม่ครับก็หวังว่าจะชนะ
อ๋อเราคิดว่าเราชนะอันนั้นนั่นคือคะแนนแรกคะแนนที่สองเนี่ย48ต่อ48เราพอใจไหม ก็คือเราคิดว่าเราน่าจะได้49ต่อ48ใช่ไหมแต่ว่าคะแนนที่สามผมไม่ต้องถามเพราะเราชนะ49ต่อ48เราชนะเสียงหนึ่งเสมอสองเสียงนั่นก็คือว่าต้องเสมอกัน
ใช่
วันนี้เกมการชกวันนี้ห้ายกนี่เราคิดว่าเราได้ยกไหนบ้างเอายกสี่ได้แน่นอน
ยกสี่ได้แน่
ยกสี่ได้แน่นอนเนี่ย
ยกสามถูสี
ยกสามสูสีใช่ไหม
ยกห้ามึงเดินจะ
ยกห้ายกห้านี่มันเป็นยังไงเอ้า
ครึ่งนาทีจบ ยกห้าในเจ้ากัน
มันเป็นไงคือเราคิดว่าเราเสียเปรียบไหมยกห้า อ๋อไม่เสียเปรียบ
ไม่เสียเปรียบแต่ว่ามัน
ก็คือเหมือนกับในหัวว่าเจ้าใช่ไหม
เจ้ากันยกสี่เราได้
อ๋อยกสี่ได้ยกสามล่ะ
ยกสามมันราคา อิงฝั่งนู้นแล้วผมรู้แล้วยกผมบอกแล้ว
อ๋อรู้เลยใช่ไหม
ผมรู้แล้วถ้าต่อยตามสไตล์นี่มันผ่านเขายาก
ครับ อ๋อ
อันขนาดยกห้าผมบอก
มวลรวม
เอาก่อนสักนาทีนะคนนะอึด
อ๋อ
อึดเดินขย่มไปเรื่อยๆเตะไปเรื่อยชนะนี่
ครับ แต่ว่า
นี่พอไปไงโลกมัน
อันนี้ไม่ไปตามเกมใช่ไหมยกห้า
เนี่ยเลยคือมัน
อ๋อ
ไม่ตามเกมผมเลย
ครับผมในหัวมองว่าหมดยกห้าวันนี้เราคิดว่าเราน่าจะชนะไหม
ก็ไม่คิดว่าไม่น่าแพ้
อ๋อไม่น่าแพ้นั่นก็คือเสมอก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมอ๋อครับเจอกันใหืม่ได้ไหม
ค อถ้าจะชูให้กูชนะก็ได้เพราะยกสี่มัน
อ๋อก็ได้ อ๋อชนะอ๋อชนะชัดเจน
ชัดเจน ยกสามยกห้าเจ้า
ครับผมก็คือวันนี้พูดง่ายๆว่าเรามีโอกาสชนะกับเสมอ
ครับ
แต่ว่าแพ้ก็เปลี่ยนประตูเลยไม่มีปัญหาอ๋อครับเจอกันใหม่ได้ไหม้
ไม่ มีแพ ราคาอย่างเดียว
อ๋อ
ราคาอิงอะไรอะไรผมยังงงเลย
เรามีไม่แพ้ อืม
ผมงงราคานะ
ในหัวชกกันใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ เราเว้ยช่วงวันใหม่นะ
มีโอกาสชกกันใหม่อยู่แล้วเออเผื่ออาจจะชิงเข็มขัดแชมป์กันใหม่เนาะ
เนาะ
เอาละครับเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องเอา
ก็ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้ ไฟต์หน้าจะแก้ไขปรับปรุงใหม่ครับ
เอาละครับ